สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมีอาหารญี่ปุ่นนะคะ
ว้าว เปิดด้วยอาหารญี่ปุ่นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะเดินทางไป Kawaguchiko นะคะ แล้วก็ทานอาหารเช้าที่โรงแรมโคโค่โฮเทล ก็มีอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมลูกอ่าแล้วก็มีอาหารที่เป็นขนมปังกาแฟ
ญี่ปุ่น
อาหารค่อนข้างเยอะอร่อยมากค่ะ แล้วก็มาถึงสถานีชินจูกุแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้เก้าโมงครึ่งเรามาไม่ทันรถไฟ Fuji Excursion เพราะว่าฝนก็ตกหนักแล้วก็ช่วงนี้ค่ะ ช่วงเช้าๆเก้าโมงแปดโมงอะไรเงี้ยค่ะ รถไฟค่อนข้างแน่นกว่าจะขึ้นมาได้ก็ไม่ทัน เดี๋ยวเราไปติดต่อที่ เจ อาร์ East Travel ค่ะ East Travel แล้วนะคะ เพื่อขอเปลี่ยนตั๋ว แต่ว่าเจ้าหน้าที่แจ้งว่าถ้าเป็น เจ อาร์ White Plus อะไม่สามารถเปลี่ยนตั๋ววันเดียวได้ ทีนี้เราก็เลยบอกเจ้าหน้าที่ว่าเราจองที่พักไว้ที่ Kawaguchiko แล้วทำอะไรได้บ้างไหมอะไรเงี้ยค่ะ เจ้าหน้าที่ก็เลยใจดียอมเปลี่ยนให้เป็นช่วง สิบเอ็ดโมงครึ่ง โชคดีสุดๆเลยค่ะ ขึ้นรถไฟมาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นภายในของรถไฟ Fuji Excursion ข้างบนนะคะ สามารถเก็บกระเป๋าได้นะคะ ยี่สิบแปด นิ้วได้อยู่ค่ะ แต่ว่าค่อนข้างหนักถ้าใส่มาเยอะ
หิมะตก ดูนั่นดิ ไม่เชื่อ ดูนั่นดิ ไม่เชื่อ หิมะตกอะมินนี่
ถึงแล้วค่ะ
แล้วค่ะ
หิมะตกใส่นะคะ
สถานี Kawaguchiko
ราย
มือเย็น ป้าลองจับมือดิ
ไม่ได้หรอกมือพายเย็นมากแมวมานี่
ป้าลองจับมือ
หันมานี่
ดีดี
เดินดีๆเดินไม่ดี
เดี๋ยวคำนวณเวลานะ ให้ยารอบนี้แล้วก็ยารอบดึก
โอเคโอเค ว้าว งา
ค่ะห้องวิวที่เราจองกันนะคะ สวยงามมาก แต่ความเป็นจริงคือหิมะตกหนักมาก ไม่เห็นฟูจิซังเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเดินไปข้างๆโรงแรมค่ะ มันจะมีห้างอยู่ประมาณห้าร้อยเมตรค่ะ ก็เอาไปซื้อข้าวมื้อเย็นนะคะ แต่ว่าเดินออกไปหนาวมากเลยค่ะ แทบเดินไม่ไหว อันนี้หน้าสภาพหน้าโรงแรมนะคะ แล้วก็เมนูของเย็นนี้ค่ะ มินนี่ก็ enjoy กับสตรอเบอรี่นะคะ แล้วเราก็มีชุดยูกะตะสำหรับเด็กเล็กด้วยนะคะ ค่ะ ถ่ายภาพหมู่เป็นที่ระลึกกันซะหน่อยค่ะ สำหรับคลิปของการเดินทางในวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ